สวัสดีครับสวัสดีพวกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่าน ขนาดนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับ บรรยากาศดีๆเด้อนะครับในช่วงนะครับทุ่มกว่าๆถึงสองทุ่มเด้อนะครับโอเออุดรพาเพลินได้มาทักทายนะครับมาพูดมาคุย กับพวกพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เข้ารับชมติดตามทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินทุกๆท่านกันนะครับ หลายช่องทางพี่น้องนะครับในการอัดคลิปในแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะนะครับในการเหตุการณ์สร้างแน่เนาะที่ผ่านมานะครับ รวมไปถึงนะครับ ในการให้ทำเห็นหน้าเห็นตาชมบรรยากาศของนั้นมื้อนี้ในการซ้อมเสียงลงไปลองเศร้า ให้น้ำใจพ่อพี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับมื้อนี้ก็บ่ได้ซ้อมเสียงลงนี้ลองเศร้าด้วยนะครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆทุ่มกว่าๆนะครับหลังจากเสร็จภารกิจการงานนะครับทางบ้านทางเฮียนนี่นะครับ บกบปปลานะครับก็ได้ ล้างหน้าล้างตาล้างไม้ล้างมือสาสานเนาะนะครับในมื้อนี้นะครับเดี๋ยวมาทักทายพ่อพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาปาดผักพี่น้องนะครับ มังเด้อนะครับ ปาดผักนะครับ เพื่อที่จะไปนะครับ ทำการนะครับขายแหนมมือนี่ครับเนาะ แหนมคลุกนะครับกินกับผักนะครับบักนาวสมๆผักสดๆพริกทอดหอมๆก็ได้นะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับนั่งปาดผักพี่น้อง ปาดผักปาดมี ปาดแล้วก็สิไปล้างเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้ผักนางเลือดมานะครับมื้อนี้นะครับ เข้ากันอำล้ำนะครับกับแหนมนะครับ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็ถึงของหวานพร้อมเนาะนะครับ ผักมีกับสัวส้มตำนะครับ ตำบักหุ่งกับสัวได้นะครับเนาะ ผู้มักอยู่มากินส้มตำนะครับสัวกับเส้นนะครับ ผัดหมี่เนาะมื้อนะครับ ผัดหมี่ฮ้อนๆพี่น้องนะครับหอมสดๆนะครับ มื้ออาทิตย์ ใส่ ผัดใส่นะครับใส่เลือดนะครับ เลือดไก่นะครับเลือดหรือเลือดหมูนะครับประมาณนั้นนะครับเนาะนะครับ ใส่ผัดหมี่นะครับผัด ให้มันสุกๆร้อนๆนะครับใส่หอมสดๆไปนะครับเส้นนุ่มๆนะครับ สัวกับตำบักสมนะครับตำบักฮุ่งนะครับหรือ ตำมะละกอบ้านเฮาเนาะนะครับ หรือ ตำบักถั่วบักแตงประมาณนั้นนะครับผมมักอยู่มากินตำบักหุ่งพี่น้องนะครับ ฝากไว้จะหน่อยด้วยนะครับ แซ่บพี่น้อง ขึ้นนะครับก็ได้ลงคลิปไปนะครับ ลงคลิปในการถ่ายทำไปนะครับในการบอกการจานะครับเนาะนะครับ ทางหลังบ้านหลังเฮียนนะครับ ขึ้นก็ได้ถ่ายทำไปนะครับ หลังบ้านหลังเฮียนนะครับ ช่วงนะครับ หลังบ้านหลังเฮียน ช่วงออกไปมองล่างถวยเนาะนะครับหลังบ้านนะครับที่ท้ายทำให้พวกพี่น้องได้เขารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงพี่น้องนะครับ ปาดผักเด้อตอนนี้นะครับคุยกับพวกพี่น้องไปนำนะครับ ปาดผักใส่แหนมมือนี่นะครับเนาะ บรรยากาศยามค่ำยามแลงพี่น้องก็ถือว่า เย็นดีเนาะครับเนาะ ฟ้าแจ้งหงใสปลอดโปร่งนะครับ ดาวก็มีอยู่นะครับเนาะก็มีอยู่ปลายๆนะครับ มื้อนี้ก็ ถือว่าอากาศดีนะครับเย็นๆนะครับกับบ่ฮ้อนบ่หนาวนะครับหลังจากที่พายุเข้ามาฝนตกในมื้อนั้นนะครับเนาะ มื้อที่ฝนตกแห้งๆนะครับที่ พี่น้องได้ไปเอาอึ่งนะครับ อึ่งโคกสังนงเนาะนะครับทางบ้านอุยอุดรพาเพลินนะครับกิ่งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีกันนะครับ ทางตำบลบ้านเขาเนี่ยเนาะตำบลนอกกวางนะครับมันกำกึ่งกันมันไกลกันนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ผักสดๆพี่น้องยั่วๆเด้อกะหล่ำนะครับ กินกับแหนมนะครับยำปวดปวดครับ พริกทอดหอมๆนะครับหนังมูนห่อนนะครับผักสดๆนะครับ หอมก็ได้ใส่ลงไปนะครับเด้อนะครับสำหรับ เครื่องปรุงแหนมนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ เอฟ ซี ผู้มักอยู่มักกินเนาะนะครับ ผู้มักกินแหนมทุกๆท่านนะครับ ผู้กินกับผักนะครับ รสชาติหอมนะครับคล้ายๆกันเด้อนะครับที่โอเออุดรพาเพลินได้เฮ็ดมานะครับ ก็เอาสูตรมาจากนะครับ เมืองชัยภูมิครับรวมไปถึงสูตรอยู่อุดรเฮ็ดอยู่ปัจจุบันนี้ก็เฮ็ดคือกันนะครับเนาะทั้งสูตรเมืองชัยภูมินะครับสูตรเครื่องสดนะครับรวมไปถึงสูตรเครื่องขัวนะครับ แต่ว่าบอกผู้บอกอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดนะครับแฟนเฮ็ดให้นะครับแต่ว่าผู้บอกอยู่นี่ก็มีแต่แพ็คผักนะครับก็ซิมรสชาติให้เพิ่นนะครับเนาะนะครับ ผู้บอกอยู่นี่ก็คือโอเออุดรพาเพลินเลยนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อนะครับ พวกพี่น้องนะครับ ทุกๆท่านนะครับผู้หนุนในการค้าการขายด้วยเนาะกินนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่โอเออุดรพาเพลินได้ไปค้าไปขายมื้อนี้ขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อนะครับ ก็ อีกบ่มื้อใดมื้อหนึ่งเนาะนะครับโอเออุดรพาเพลินได้ทำการซ้อมเสียงลองมิกลองเศร้านะครับให้กำลังใจพวกพี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยกันเลยนะครับ พวกพี่น้องคิดฮอดบ้านเฮือนเมืองนะครับก็สามารถเข้ารับชมนะครับเมืองคลิปของโอเออุดรพาเพลินได้เด้อนะครับผู้ไปทำการทำงานนะครับทางเมืองนอกเมืองหน้านะครับรวมไปถึง ทางเมืองไทยกทมทุกๆท่านนะครับรวมไปถึงชาวต่างจังหวัดนะครับ หรือประเทศใกล้เคียงนะครับของโอเออุดรพาเพลินก็สามารถเข้ารับชมได้รับฟังได้นะครับในการบอกการจาในการถ่ายทำชมบรรยากาศในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ผู้เข้ารับชมทุกๆท่านนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกกันนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ครับมื้อหน้าอาจสิมีนะครับ การซ้อมเสียงนะครับ ให้กำลังใจผู้พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยแหละนะครับ นั้นพวกพี่น้องเสียหยังอยู่ไสก็ตามสร้างเนาะนะครับโอเออุดรพาเพลินคนนี้นะครับขอยืนเคียงข้างนะครับ ยืนเคียงข้างนะครับสู้ไปนะครับพร้อมกันครับพร้อมพี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยด้วยนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ขายของตื่นเช้าพี่น้องนะครับ ตื่นก็ตื่นประมาณ ตีสี่ตีห้านะครับเนาะนะครับ การคนทำการทำงานปกติเพิ่นก็ตื่นนะครับเข้างานสองโมงเพิ่นก็ตื่นเจ็ดโมงเช้านะครับ อีกชั่วโมงนึงก็เตรียมตัวนะครับกินข้าวกินน้ำนะครับไปทำการทำงานประมาณนั้นนะครับเนาะนะครับ แต่ว่าชีวิตการค้าขายนี่ก็ธรรมดาเนาะกันตื่นแต่สวยมันก็ ว่าท่านผู้อยู่ผู้กินนะครับ บางคนเพิ่นก็กินข้าวเช้านะครับเนาะ ข้าวเช้าก็ประมาณนะครับ บางคนก็สองโมงสามโมงนะครับกินข้าวเช้านะครับเช้ามากก็กินกาแฟขนมปังก็แล้วนะครับเนาะนะครับ ผู้อยู่บ้านอยู่เฮียนนะครับ กินข้าวเที่ยงกับบ่ายหนึ่งบ่ายสองประมาณนั้นนะครับบางคนกับบ่ายสามนะครับ การคนทำการทำงานปกติก็กินตามเวลานะครับเช้าก็คือกินเจ็ดโมงของงานสองโมงประมาณนั้นนะครับเนาะนะครับ ก็ เที่ยงก็คือกินช่วงเที่ยงนะครับช่วงบ่ายก็ทำการทำงานนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับอันนี้คือเว้านะครับให้พ่อพี่น้องเข้าใจเด้อนะครับ บ่ได้ก้าวไกลนะครับในหน้าที่การงานนะครับในแต่ละคนในแต่ละท่าน ก็แล้วกันนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับทั่วโลกสำหรับผู้เขารับชมติดตามแต่ว่าบอกให้ เอฟ ซี เข้าใจ ให้การรับชมรับฟังคลิปในแต่ละมื้อแต่ละวันของโอเออุดรพาเพลินกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับก็บ่อยากบ่หลายอย่าห่างเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับ สิปาดนะครับปาดผักพี่น้องนะครับได้เต็มกระมังหน่อยแล้วนะครับเนาะ สิปาดผักไปล้างนะครับบัดนี้ก็สิเอา ผักนี่ แพ็คใส่ถุงเนาะนะครับเนาะนะครับ แล้วก็แช่ใน ช่องเย็นนะครับเพื่อให้ผักมันสดนะครับฝากไว้จะหน่อยด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็สดๆร้อนๆนะครับที่ได้ไปขายในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับฝากไว้จะหน่อยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับขอ ยุติ คลิป สำหรับคลิปนี้ไปเพียงซ้ำนี้กันเลยนะครับโอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่เด้อนะครับในการถ่ายทำเห็นหน้าเห็นตาในการเหตุการณ์สร้างการเป็นอยู่นะครับ ทางวัฒนธรรมไทยอีสานนะครับทางจังหวัดอุดรธานีหรือจังหวัดใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับกับบ่ต่างกันเนาะนะครับประเพณีนะครับ ประเพณีกับบ่ต่างกันนะครับ กะบ่กี่มื้อกี่วันนะครับประเพณีนะครับ รดน้ำดำหัวหรือจะเป็นสรงดูกเนาะนะครับทางภาคอีสานนะครับผู้ล่วงลับไปนะครับอาจสิเพิ่นอาจสิ สงดูกสงหยังนะครับเนาะนะครับ อาจสงกรานต์อาจจะบ่ได้ไปร่วมตัวกันนะครับอาจสิจัดนะครับย่อมๆนะครับ อยู่ต่อครอบครัวนะครับหรือนะครับ บ้านไกลเรือนเคียงอาจสิเขามารวมได้ก็สิ บ่มากบ่หน้าหลายตานะครับบ่ให้ร่วมกลุ่มหลายคนหลายท่านนะครับ ก็มีแต่พี่แต่น้องนะครับ เขามาหากันนะครับ มาเล่นมามวนนะครับ ได้นะครับเนาะนะครับ ก็บ่ถือว่านะครับ จุดที่ร่วมตัวเนี่ยก็ จุดที่ร่วมตัวเนี่ยก็คือนะครับ จังนะครับน้องประจักษ์นะครับ จังบ้านอุยเราเพื่อนเนาะนะครับน้องประจักษ์หรือนะครับยูดีเท่านะครับ ก็ได้จัดมาเนาะนะครับเนาะเส้นทันนะครับ ห่างเส้นทันนะครับนะเท่งทันนะครับอาจจะบริจัดนะครับเนาะเพราะว่านะครับ บริจัดเพราะหยังในตีนะครับ คือว่า ต้านโควิด สิบเก้า นะครับบ่ให้แพร่ระบาด บ่ให้แพร่เชื้อระบาดติด ผู้นั้นผู้นี้นะครับ ในการไปเล่นไปเที่ยวนะครับการติดมานะครับ มันก็ยากนะครับเนาะนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับสำหรับผู้เขารับชมคลิปนี้ที่อุยเราเพื่อน ได้บอก ได้เว้านะครับได้พูดได้คุยให้พวกพี่น้องเข้าใจด้วยนะครับสำหรับผู้รับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ คือว่านะครับ <coughs> คันนะครับคันไปร่วมโตกันนะครับ คันผู้ติดมานะครับเฮากับบ่ฮู้คือกันนะครับเนาะนะครับผู้บ่ติดอาจสิไปติดนะครับ ประมาณนั้นนะครับเนาะสำหรับโรคโควิดโรค โคโรนา หรือโรคโควิด สิบเก้า นะครับที่เขามารอบสองนี่กันเลยนะครับ ในเมืองไทยเฮากันเลยนะครับ ก็บ่มีแต่เมืองไทยนะครับ เมืองบ้านไกลเรื่องเครื่องครับประเทศ แถวนะครับบ้านไกลเรื่องเครื่องเฮานี่ก็ แพร่ระบาดเช่นเดียวกันนะครับ ทั่วโลกนะครับทั้งยุโรปเอเชียฝากไว้จะน้อยด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับอุยดรพาเพลินนะครับก็บ่อยากบอกระยะห่างด้วยนะครับขอให้พบพี่น้องนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามีนะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกๆท่านกันนะครับสำหรับผู้เขารับชมติดตามทุกๆท่านเด้อรวมไปถึงผู้อุดหนุนในการค้าการขายในอยู่ในกินนะครับของอุยดรพาเพลินนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวันกันนะครับผมบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งนะครับ ขอให้พวกพี่น้องนะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดไปเด้อสำหรับในคลิปนี้กันนะครับ อุยอุดรพาเพลินขอยืนเคียงข้างพวกพี่น้องนะครับขอเป็นกำลังใจพวกพี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับมันพวกพี่น้องชีวิตอยู่ไสก็ตามสร้างนะครับเนาะทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านนะครับอุยอุดรพาเพลินคนนี้นะครับ อุยอุดรพาเพลินคนนี้ขอเป็นกำลังใจพวกพี่น้องนะครับ ก้าวเดินต่อไปสู่ไปพร้อมกันเด้อครับอุยอุดรพาเพลินกันนะครับอุยอุดรพาเพลินกับค้าขายไปนำทำงานไปพร้อมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินสิขอจบไปเพียงซ้ำนี้กันแล้วครับอุยอุดรพาเพลินขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับโอกาสหน้าพอคลิปใหม่ไปเรื่อยๆเด้อนะครับ ทางช่อง YouTube ช่อง YouTube ของอุยอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับอีกครั้งกันนะครับโอเคครับ ครับผม ครับ